ชิ้นแรกเลย
เปิดมาเลย คุณหมอจะบอกว่ากล่องนี้ เจ็ดพันห้า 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 เปิดมาเลย สวัสดีครับ ทุกคนรู้จักคริปโตเคอเรนซีใช่ไหมครับและอยากรู้ไหมครับว่าเราจะสามารถหาเงินกับมันยังไงนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum ทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ แอป ไอ คิว Option ครับเราสามารถเทรดคริปโตเคอเรนซีในนี้ได้ครับแอปนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ ใช้เวลาแค่สิบห้านาทีต่อวันก็สามารถสร้างกำไรได้แล้วครับ เราแค่เข้าไปเปิด Account กับ ไอ คิว Option นะครับเราก็สามารถเลือกเทรดได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น Option Digital Forex หุ้น หรือว่าวันนี้เราจะเทรดกันเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับนี่เราก็เลือกสินทรัพย์ที่เราอยากอยากจะเทรดได้เลยแล้วก็เข้าไปที่คริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin คูณหนึ่งร้อย หรือว่าเทรดเป็น Ethereum คูณห้าสิบก็ได้นะครับเราจะได้ผลตอบแทนอย่างดีเลย เดี๋ยววันนี้ผมลงทุนให้ดูแล้วมาดูกันว่า ผมจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับสิบห้านาทีผ่านไป ได้แล้วครับผลกำไรผมออกมาครับเป็นไงล่ะครับนี่ใช้เวลาแค่สิบห้านาทีเองนะอยู่ที่เราว่าอยากจะปิดเร็วหรือจะรอนานนะครับมันอยู่ที่เรากำหนดได้นะครับถ้าอยากทำกำไรแบบนี้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ไอ คิว Option ครับศึกษาก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับแต่ถ้าพร้อมแล้วก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ไอ คิว Option ครับ สวัสดีครับวันนี้คุณหมอสุนิลคุณหมอสุนิล Superdoc คุณหมอคุณหมอดีใจคุณหมอดีใจคุณยิ้มคุณยิ้มคุณหมอดีใจคุณหมอคุณหมอคุณหมอสั่งกล่องคุณหมอสั่งกล่องสุ่มมาคุณยิ้มคุณยิ้มคุณหมอคุณหมอ รอเล่นรอเล่น
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
วันนี้ ผมครับ
อ่ะมาเข้ามาเข้ามา
กับดาวมีน้องกับดาว กับดาวไหม
สั่งกล่องสุ่ม Superdoc มาครับ
อ่า
พอรู้จักไหม
รู้จักคุณหมอสุนินไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมวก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 
คุณหมอสุนิล
หมอนี่หมวกยังเป็นหมวกสุสุ
หมวกสุพรีม
สุพีมเลยอ่ะ
ปลอมด้วย
ปลอมนี่ต่างหากอย่าถอดหมวกนะ
พ่อรู้ พ่อรู้เปล่าเนี่ยเขาเพิ่งมาส่งมาเนี่ยกี่บาทให้ทายกล่องเนี่ย เขายกแล้วเขาจะรู้เหรอวะ
อืมพ่อก็ชั่งน้ำหนักรู้
เท่าไหร่พ่อ
ประมาณพันสอง
โอ้โห
คุณหมอจะบอกว่ากล่องนี้เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า
ก็คืออะไร
จริงๆผมยังไม่รู้เลยมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าข้างในจะมีอะไร
เพราะมันคือกล่องสุ่ม
ใช่
เออ
ใครจะไปรู้ว่าข้างในคืออะไร
ของที่คุณหมอก็จะทิ้งมา
ไม่ใช่พ่อน่าจะเป็นแบรนด์ของคุณหมอส่วน
ใช่
ก็ก็แบรนด์เนี้ยเขาจะทิ้งแล้วไง
ใหญ่อะ จะทิ้งแล้ว
อ่าใช่
เอาไปฟ้องคนนี้เองนะครับ
ฟ้องเลยนะครับคุณหมอครับฟ้องให้หมดตัวไปเลยครับ
ฟ้องให้ล้มละลายนะครับบ้านนี้
ได้ครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
เออเอาให้หมดตัว
ยังไม่เกี่ยว
อ่ะยังไงนะ
จะบอกว่าโอมันเปิดกล่องสุ่มไม่เป็นเวลาโอมันเปิดมันจะเปิดแบบใหญ่ทีเดียวไงเวลาเปิดกล่องสุ่มเขาต้องเปิดยังไง
อ๋อมันต้องเปิดอ๋อเปิดบ่อยแล้วใช่ไหมต้องเปิดไง
ใช่กล่องสุ่มต้องค่อยๆเปิด
อืม อ๋ออย่างนี้เหรอ
มึงเอาของออกยังไงอะ
ออกเทียชิ้นไงเนี่ยค่อยๆดู
เออน่าจะได้อยู่แหละ
เราค่อยๆลุ้นไปไง
เล็กๆเล็กๆใช่
อืม
เฮ้ยก็เปิดเปิดเปิดใหญ่มาแล้วก็หลับตาล้วงเอา
ค่อยๆเลือกครับ
เออหลับตาล้วงเอา
อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาอีกแล้ว
เอา
เปลี่ยนยังไงอะ
ขาดหมดแล้ว ขาดหมดแล้วอ่ะเจ็ดพันอ่ะ
จะได้ของใช้ไหมเนี่ย
เออชิ้นแรกเลย
เปิดมาเลย คุณหมอจะบอกว่ากล่องนี้ เจ็ดพันห้า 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 เปิดมาเลย คืออะไรอ่ะ
อะไร
คุณหมอครับ
พุทธ
คุณหมอให้เสื้อขาดมาครับ
ใช่มันจีบขาด
ขาดหมดเลยครับ
เพราะว่า
Superdoc
โอ้
เฮ้ยเสื้อเหนียวนี่หว่า
hoodie
อ๋อ
hood
อ๋
แต่ที่เหี้ยคือ
อ ขาดครับ
ไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยกูใส่ไม่ได้
<laughs> ลองลองหรือดู
ใส่ได้อยู่มั้ง
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ
เฮ้ย้ได้อยู่
hoodie คุณหมอเนี่ยเขาขายอยู่ สามพันสอง นะ
เหรอ
แต่แต่ลองใส่แล้วรู้เลยว่าไม่ถึง
ไม่ถึง หมายถึงว่าความหนาวไม่ถึงหรืออะไร เฮ้ย ต่อไปต่อไป
ได้เสื้อ hoodie สามพันสอง
เสื้อ สามพันสอง
ราคาตามที่เขาขายสามพันสอง
ขึ้นราคาไว้ ขึ้น
แต่ว่าใส่ได้
ไหนคุณ
เอ็กซ์ แอล
เออเป็นไงดีไหมอ่ะงั้นใส่ไว้
ใส่ได้
คุณพ่อครับไหนขอลองอ้าปากสิครับน่าจะมีปัญหาทางช่องปากคุณน้องครับอ่าอันนี้มีหนักเลยครับ
เฮ้ย ฟันแข็งแรงโอ้
คันเกรด
<laughs>
คันเกรด
ครับ
คันเกรด
โห
เย้โอ้ยแปรงสีฟันคอเกต
Superdoc เนี่ย
โอ้ยเฮีย
แต่ดูดิ
เป็นแปรงสีฟันใช้แล้วด้วย
ใช้แล้วด้วยนะครับบานมาเลย
อ๋อมันเหลือ
เหลืองมาเลย
ไม่ใช่สีขนแบง
เฮ้ยโอ้โหทำไมโห
น่าใช่ไหม
ไม่น่าใช้เลยครับ
<laughs> น่าใช้
น่าใช้สิ ยังไม่มียาสีฟันเอายาสีฟันไหม
อืม แกะออกมาต้องมีอยู่แล้ว
ก็ได้
มีน่าจะมีอ่ะ
วุ้ยแปลง
มีไหม นี่ไง
กูบอกแล้ว
ยาสีฟัน Superdoc ของคุณหมอ
ใช่เหรอ
ชุดฟอกฟัน
เอาใช่เหรอ
ใช่ป่ะ
แล้วไม่มียาสีฟันเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรยิ้ม
ไอ้ที่มันเกี่ยวๆอ่ะเขาเรียกอะไร
อ๋อนี่เขาไว้ทำอะไรอ่ะ
เกี่ยว
เออ
ไหนดูดิ
ฟันเหรอ
นี่เขาไว้ทำอะไรครับคุณด็อกครับ
เกี่ยว
อ๋อขูดไงขูดขูดตามร่องตามร่อง
เหรอ
มึงไม่ต้องมาบอกว่ากูจะไม่บอก
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ก็
เนี่ยเหรอ
ใช่ก็คือเอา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 
แล้วไอ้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 
อันนี้มันทำอย่างนี้
หัวเสียบบนนี้แล้วก็ตามร่องอย่างนี้ไง
อ๋อฉีดฉีดตบด้วยตบตบ
อืมอย่างนี้ใช่ป่ะ
ตบ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ออกไงเนี่ยคุณหมอเสียใจนะ
ใช้ไม่เป็นว่ะชุดฟอกฟันอ่ะ
อ่ะหยิบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Hand sanitizer gel
ก็เจลแอลกอฮอล์อ่านให้มันยาก
เจลแอลกอฮอล์เหรอ
เออ
แกะดิแกะแกะ
ของคุณหมอ
ใช่
คุณหมอขายไม่ออกก็เปล่าวะเขาเลยมาทำ
เขาผลิตเยอะ
อ๋อ
เขามาทำกล่องสุ่ม
พ่อยืนงงเลยใครวะ
เออ
Superdoc ใครวะ
ให้พ่อชิมเนี่ยไปพ่อชิมพ่อลองอาปาก
อ่ะแบมือครับแบมือ
เฮ้ยเฮ้ยเย็บเดี๋ยวพ่อตาย
เป็นไงครับ
เจลแอลกอฮอล์
เจลแอลกอฮอล์ครับตัวนี้
นี่นี่มันที่ฆ่าเชื้อตามเซเว่นน่ะเหรอ
ใช่ครับพ่อใช่ครับ
แล้วมึงมาละเลงกูซะไอ้เหี้ยอาบซะดีกว่ามั้ง
เจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะขอชิ้นใหญ่บ้างขอชิ้นใหญ่บ้าง
เออมีไหมมีไหม
ของดีๆอ่ะ
เกาเฮียอะไรยิ้มเมื่อกี้เกาเฮียอะไร
ฮะ คันนะดิแอลกอฮอล์
ใช่
ครับ
เฮ้ยนี่อะไรครับพี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
คุณหมอดีใจ
เข็มขัดหรือเปล่า
เสื้อแน่เลย
เสื้อเหรอ
เสื้อ Superdoc
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
คุณหมอดีใจ
คุณหมอ
จาน
ไอ้เลิกได้แล้ว ไอ้จักรแตกหัว
โอ๊ยจานเหรอแตกยัง
เอ้าเดี๋ยวนะแล้ว
ยังอะดิ
อะไรอ่ะ
จานแล้วให้อะไรมา
อ๋อรูปภาพ
ไว้โชว์ไง
อ๋อที่ตั้ง
เออ
อ๋อที่ตั้งเป็นตั้งจานโชว์
ดีไม่แตกไอสัตว์บอกเสื้อกูก็ปล่อยลงไปนะ
ไอ้กูนึกว่าเสื้อเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ก็คือ
จาน
จานอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาสินค้ามาเรียงกัน
อ่าวางวางไว้ก่อน
เอ้าชิ้นใหญ่อีกไหม
เปิดมาเฮ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ย
อ่ะ
iPad เปล่า iPad เปล่า
กาแน่นอนทรงเนี้ย
ไม่น่าใช่ว่ะดูกล่องมันกล่อง
แก้วครัวแก้ว
โอ้โห
แก้วมีจานแล้วก็ต้องมีแก้ว
ไอหมอ
หมายถึงไอ้หมอเอือน
ไอเออหมอนักคอมอ่ะ
เรื่องนักข้อมา
ใช่ใช่
ไอ้หมอเอาวางไว้วาง
พ่อพ่อนั่งเซ็งแล้ว
เออยังยังไม่ได้ของใหญ่ตอนนี้ยังไม่ได้ของใหญ่
พ่อแก้วพ่อเอาไว้กินกาแฟตอนเช้า
นี่เนี่ย
พ่อนั่งจิบแบบนี้
มีหูดเนี่ยแหละแพงสุด
นี่เอออุ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
เฮียลงยันด้วย
เคห้าแถวห้าแถว
ไหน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 
อืมโห
แล้วถ้าสองแถวล่ะ
สองแถวก็จะโหดเงี้ย
โอ้ยปกหน้าบ้านไง นะ ไม่ใช่
เอามามา
อันนี้ใหญ่แน่นอน
เออเอาของใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ย iPad เปล่า iPad เปล่า
เสื้อแน่อันนี้เสื้อแน่
iPad เปล่า
นี่เสื้อแน่เลย
iPad เหรอ
เสื้อป่ะ
หมอสุนินจะให้ iPad มึงเลยเหรอ
iPad ตา Superdoc
อันนี้ อันนี้หนังสืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะซื้อ
เออเอ
เย้ได้เสื้อแล้ว
อ
เสื้อ Superdoc คุณหมอดีใจคุณหมอดีใจไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้ทำให้คุณหมอดัง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใส่เลยใส่เลย
เอาไซส์ L
ใส่เลยอ่ะโอเคเราได้เสื้อเสื้อถือไว้ถือไว้ถือไว้
เป็นไง เจ้าคุณหมอได้ใส่แล้ว
อีกอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ชิ้นใหญ่มาเลย
โอ้ยไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง
ใช่ไหม
เออ
ใช่เปล่าเผื่อ
ใช่
ใช่ใช่เหมือนกันเป๊ะ
ไม่ใช่
ไปหมดยังน่ะ
เฮ้ยยังเหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะ
จริงเหรอ
เอ้า
ทำไมไม่มียาสีฟันล่ะ
โอ้ยแพงเฮียอะไรเนี่ยหมอ
โอ้ย สติ๊กเกอร์
ไอ้หมอ
โอ้นี่ไม่เคยได้เลยกล่องสุ่มเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
ที่ได้สติ๊กเกอร์
ให้สติกเกอร์
เอาไปแปะรถนี่รถราคาขึ้นเลย
โอ้ย
แปะแปะไหมแปะไหมแปะ
ไม่แปะไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
สกปรกรถสกปรกหมายถึงว่ารถสกปรกแปะเนี่ยแบบ
เขาพูดนะคนนี้พูดนะ
ไม่ใช่ความหมายผิดรถมันสกปรกอยู่เออต้องให้ล้างก่อนค่อยแปะ
รถมันสกปรกอยู่ โอเควางไว้วางไว้
โอ้ย
อะไรอ่ะ ริชแบนเหรอ
อุ้ย อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เขาขายกันยี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาทเลยนะ
เออ
สัตว์ไอ้เหี้ยไปไหนอะไป
ถึง
เลิกเลยเหรอ
ทิ้งเลิกละ
เราเล่นเราเล่น
เอาเอาเอา
เอาใส่ใส่หน่อยเอา ใส่หน่อยใส่หน่อย
เอาเฮ้ยใส่กับเสื้อแมทมากฟ้า
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
กูจะหลับ
มาดิ
ยังยังไม่ได้อะไรแพงเลย
ไม่ให้เกียรติกล่องสุ่มเลย
คุณหมอ
กูจะหลับอ่ะ
เอ้า
อะไรวะ
เอ้ย
อันนี้อะไรวะ
ยาฉีดขน
ยาสีฟันปะ
ไม่ใช่
anti hair
อ่าเห็นไหม
อะไรเนี่ย
ยาสระ
เห็นไหม
ยา
ผมเหรอ
อ๋อยาสระผม
ฉีดขน
ยาสระผมหมอ
อ๋อยาอ๋อยาสระผมอ๋อนึกว่า
เออ
ไอ้หมอ ทำทุกอย่าง
เออนี่ทำทุกอย่างเลยน่ะ
นี่หมอหรือหรือปีไม่พายเนี่ย
มีทุกอย่างเลยเนี่ยหมอ
อันนี้คืออะไรนะ
ยาสระผมใช่
ยาสระผม
ยาสระผม
เขาเขียนแชมพูเอามาต่อไป
ตาย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อันนี้น่าน่าจะแพง
น้ำหอมแน่เลย น้ำหอมชัวร์เลย
น่าจะแพง
ใช่เหรอ
ใช่
น่าจะแพง
มาดาเม่
มาดาม
มาดาเม่
เขาอ่านว่ามาดาม
มาดาเม่
เออเป็นน้ำหอมผู้หญิง
อ๋อ
น้ำหอมเมียคุณหมออ่ะ
ของของ
แกะดูไหมแกะดูไหมแกะดูไหม
อ๋อของเมียคุณหมอเหรอ
น้ำหอมเมียคุณหมอที่ปูจ้าปูจานอะไรอ่ะ
ปูจานลองไม้อะนะ
เออ นั่นแหละใช่ชื่อปูจ้านอ่ะ
อ๋อโอ้นี่รู้เยอะเว้ย
รู้ผมดูตลอด
อืมแสดงว่า
โอ้เขาแฟนคลับคุณหมอเขาก็เลยแบบว่าสั่งมา
คุณหมอ
ระวังระวัง
เย็ดเคมาฉีดเลยฉีดเลย
ขอ ขออนุญาตแกะดมอยาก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 พ่อดม
ฉีดเลยฉีดเลย เป็นไงเกาะเออ
เออ
อุ้ยอ๋อสวยสวยสวยมาดาเม่
สวยไหมสวยไหม
หอมไหมหอมไหม
มาดาม
พ่อ
ลองดูลองดูซะหน่อยโอ้ฉีดแค่นี้จะไปรู้อะไร
เฮ้ยแต่ว่ากลิ่นกลิ่นไฮนะ
เออเฮ้ยกินเออดีกว่าหอยโออีก
กลิ่นไฮนะ
ไหนไหนลองหน่อย
อืม
โอ้ยพอแล้ว
โอ้
โอ้ยฉุนเลย
เฮ้ยแต่หอมหอม
ขอขอดมหน่อยได้ไหม
เอาเอียวลองดม
กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงแหละ
กลิ่นดู high-end ดีนะ
อืมแต่กินโอ้โหแต่มันเยอะไปไม่ดี
กลิ่นแบบน้ำหอมผู้หญิง
เขาให้ฉีดขึ้นฟ้าแล้วเดินผ่าน
กลิ่นแบบน้ำหอมผู้หญิงอะสไตล์แบบเซ็กซี่หน่อย
อ่าใช่ใช่
นี่แม่ฉีดนี่พ่อได้อีกแล้ว
พร้อมพีเลยนะพีกายเลยนะ
หอม
ลุงมุกช่วยดูดิ
มีอะไรอีก
อันนี้แพงมาก
มาดูดิ
อะไรคืออะไร
อะไรอ่ะ
นี่แพงสุดเลยใช่ไหม
แพงสุดเลยโห มาอีกแล้ว
โย่
ฟิลเตอร์เหรอ
อะไรเนี่ย
นี่เห็นชัดๆแล้วก็ถึงรู้แล้ว
อืมหมดแล้วใช่ไหมน่ะ
พี่
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
เขาให้เรามาได้ยังไงอ่ะ
ใช่ คิดคิดเหมือนกัน
ของแพงขนาดเนี้ย
ถูกต้อง
เออ
กูไม่เข้าใจ อ้าวชิ้นต่อไป
หมดยังหมดยังเนี่ย
ต่อไป
มีแขนซ้าย
ทำไม
เองก็ต้องมีแขนขวาเอาไปอีกอันไป
ทำไม อ่าใส่แม่งครบทุกสี
เฮ้ยจะมาให้
นี่ที่เราต้องการแปรง
นี่ยาสีฟัน
ไว้เทน
เลยแปรงเลยแปรงให้พ่อแปรงให้พ่อ
whitening ได้เลย
เขาบอกยาสีฟันคุณหมอเขาเขาบอกว่าของเขาดีมาก
อืม
ของไม่เหมือนของในไทยที่มีขาย
น่าจะเชื่อได้เพราะว่าคุณหมอเป็นหมอฟันไงเออ
เออหมอฟัน
แปลงเลย
แปรงเลยแปรงตีแล้วด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยมันเป็นสีดำเหรอ ที่สีดำนี่ยาสีฟันหมอหรือขี้ตีน
ชา ชาไหม พี่ตีหรือไงยาสีฟัน
อ๋อสดชื่นไหม
เออแต่มันเหมือนใช่
มันเหมือนมันใส่ charcoal ปะ
ใช่กลิ่นกลิ่นดีนะ
คล้ายๆกับผงวิเศษ
เออยิ้มเป็นไงบ้าง
สะอาดไหมรู้สึกสะอาดไหม อ๋อใช้แก้วด้วยใช้แก้วด้วยอ่าว่าไง
ก็เย็นๆอ่ะไม่รู้ว่าลิ้นกูไม่ถึง
คือมันชาปะ
อ่ะลองแปลงดูดิ
ทรมานฉันให้ปวดใจ
No!
ไอ้สัตว์ เข้ามาได้ไง
อ้าวโอ้
ต้องให้พ่อด้วย
พ่อไม่เชื่อ
อ๋อ
โอ้โห ไอ้แย้ม
พ่อด้วย
อ๋อ ไอหมอเอาตรงๆเลยนะหมอนะมึงไม่น่าเลย
เฮียจะโดนฟ้องไหมเนี่ย เดี๋ยวกูแปลงด้วยอยู่ไหนแล้ว
เอ้า
เป็นการที่รีวิวเยี่ยมมาก
อยู่ไหนอ่ะ
นี่มึงจะให้กูแปลงยังเจ็ดชาติเลยไง
โอ้โห เยอะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพ่อลองดิ
เนี่ย มันเป็นเพราะขายไม่ได้หรืออะไร
ไม่ใช่เขาใจดีบอกคุณหมอใจดีคุณหมออยากแก่เขาว่างี้
อืม
อ๋อ Superdoc เหรอ
อืม
อ๋อยี่ห้อเดียวกันหมดเลย
อืม
อ๋ออ๋อเนี่ยนะนี่เนี่ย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 หน้าหน้าเขาอะเหรอ
ของเขาของเขาของคุณหมออืม หน้าคุณหมอ
ใช่ใช่
อืม
พ่อเคยดูป่ะ
เอ๊ะรู้แล้ว
อ๋อ
พอเห็นอย่างนี้รู้แล้ว
หมอสุนัขอ่ะ
เฮ้ย
ใช่
ตัวนี้
หมอสุนิน
ตอนนี้กำลังรีวิวอ่างอ่างอ่าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วเหรอ
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
กูก็ลืมบอกกูลังเพลินกับแปรงฟันหมดแล้ว
ใช้ดีอยู่
แต่ดี
ของคุณหมอกล่องนี้อ่าเราได้มาประมาณหมื่นหนึ่งถึงหมื่นไหม
น่าจะเกินถ้าถ้าคิดราคาที่แกขายอ่ะเกินแน่นอนรับประกันได้
อืม หมื่นหมื่นหนึ่งเนาะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้เอ้ยแปรงเขานิ่มนะแปรงเขาไม่เจ็บเหงือก
รอน่าสนใจ อืม
ปกติเราอะใช้แต่แปรงอันละสิบสองบาท
ใช่
ซื้อต่อซื้อต่อ
แปรงทีเหงือกเหงือกย่นลงมาถึงคางเลย
เอาไปเลย เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าแฟนของเขาที่เขาไปมาทั่วโลก
ไหนขอดูหน่อย
ขนเขาจะดี
เหรอ
อืมใช่ใช่
เป็นขนอะไรไม่รู้แต่เขาบอกขนเขาจะนุ่มนวล
นี่
โกนาโน
ขนมิงขนมิง
ขนแปรงโกนาโน
อืม
เออขนโกอ่ะ
ขนโอ้ยเข้าตา มึงอะจริงอะไร ยิ่งแสบๆอยู่
โอเคครับมูลค่าทั้งหมดมันมันก็เกินกว่า
มา
เจ็ดพันห้าร้อย อยู่แล้วแหละใช่รวมๆของอะนะ
อ่า
ใช่
ถือว่า
มันก็มันก็แล้วแต่คนชอบ
สนุกสนุกเนาะ
ชอบ
สุ่มสุ่มสุ่มขำๆ
ชอบก็
ชอบก็ซื้อ
ถ้าไม่ชอบก็
ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมตรงๆ
เออชอบก็แล้วแต่
เอา ไม่ชอบก็จะซื้อทำไมใช่ไหม
ไม่ชอบก็แล้วแต่
อันนี้เราคนชอบหมอสุนิล
ถูกต้อง
เราก็อุดหนุนหมอนะครับ
ใช่
ว่าหมอเขาบอกว่าหมอเขาอยากแจกหมอก็ดีใจหมอไม่อยากแจกอยากแจกมาซื้อทุกคนอยากแจกอยากแจกหมอสุนิลบอกอยากแจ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 ก
ถอดถอดเถอะถอดเถอะถ้าใส่แล้วเป็นอย่างเงี้ย
หมอบอกไหมว่ารางวัลเยอะสุดของเขาคืออะไร
น่าจะมี iPhone iPhone แล้วด้วยมั้ง
ไอโฟนด้วยเหรอ
น่าจะมีมั้งนะ
หรอไอโฟนเหรอ
ทำไมมึงไม่บอกว่ามึงเป็นยูทูบเบอร์
เออไม่ได้บอกอะดิ
เราจะได้ใส่มาให้เยอะๆเออถ้าหมอดูคลิปนี้ก็ส่งย้อนหลังมานะ
ไม่รู้ว่ามีคนได้ยัง มาโอเคใครอยากซื้อตามไป add ไลน์ Superdoc นี่
อ่า
ขายด้วย
อ่า
อยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็เรื่องมึง
เออเหลือมึง
เออ
ก็ยาสีฟันก็เย็นดีนะป่านนี้
นะ ยาสีฟันใช้ดี
เดี๋ยวไปหาเย็นเลยเนี่ย
เดี๋ยวลองไปใช้ดูสักเดือนถ้าฟันร่วงหมดปากก็
อ่า ก็โอเค
แปลว่ากูโดนต่อยไม่ใช่
สะอาดจัด
ไม่ใช่โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ